ยุคดอกเบี้ยขาขึ้นกำลังจะมาในปีหน้า แต่ในยุคพิมพ์เงินดอลลาร์กำลังจะสิ้นสุดลงภายในช่วงของกลางปีหน้าเป็นต้นไปด้วยนะครับ ร่วมคุยกับบัญชาโดย Corolla Cross A New Journey ให้ชีวิตเดินทาง ยุคดอกเบี้ยขาขึ้นกำลังจะมาในปีหน้า แต่ในยุคพิมพ์เงินดอลลาร์กำลังจะสิ้นสุดลงภายในช่วงของกลางปีหน้าเป็นต้นไปด้วยนะครับทำไมต้องคุยเรื่องนี้นะเพราะอะไรทราบไหมครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยคณะกรรมการนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐเอาเรียกสั้นๆ ก็คือเฟดเนี่ยที่เราวงการลงทุนเขาจะรู้จักกันแต่ชาวบ้านชาวช่องก็อาจจะห่างไกลตัวเขาคงไม่รู้จักกันเท่าไหร่หรอกฮะ ที่พูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่า ธนาคารกลางสหรัฐใช้มาตรการในการพยุง นะเยียวยา แล้วก็กระตุ้น 3 จังหวะเนี่ยพร้อมๆกันเนี่ยตั้งแต่เกิดวิกฤตโรคโควิด -19 ระบาดในสหรัฐอเมริกามาเป็นเวลาเกือบๆ2 ปี นั่นก็คือดึงดอกเบี้ยระยะสั้นลงต่ำสุดเป็นประวัติการณ์แล้วก็ปักหมุดไปเลยว่าทิ้งยาวไปเรื่อยๆ ประเด็นที่ 2 ก็คือตัดสินใจใช้เงินดอลลาร์สหรัฐซึ่งอเมริกามีอยู่เยอะแยะมากมาย และสามารถที่จะพิมพ์ขึ้นเองได้ด้วย เพราะเนื่องจากว่ามีทั้งทองคำสินทรัพย์ระหว่างประเทศ และสินทรัพย์ที่อยู่ในรูปของดอลลาร์กระจายอยู่ทั่วโลกเป็นหลักประกัน ตัดสินใจทุ่มเงินอัดฉีดเข้าไปในแต่ละเดือน ถ้าเป็นวงการนักลงทุนก็เรียกว่ามาตรการ QE ย่อมาจาก Quantitative Easing ก็คือทำยังไงล่ะครับ เติมเงินเข้าไปในระบบ ซึ่งการจะเติมเงินก็ต้องมีการแลกเปลี่ยนอะไรกลับเข้ามา ดังนั้นการอัดฉีดดอลลาร์เข้าสู่ระบบสหรัฐก็ต้องไปซื้อคืนอะไรบางอย่างออกมา นั่นก็คือ ตราสารหนี้หรือพันธบัตรของรัฐบาลสหรัฐที่อยู่ในตลาดการเงินของอเมริกา และอยู่ในตลาดการเงินของผู้ที่เป็นเจ้าหนี้อยู่ทั่วโลกด้วย เพราะการใช้ 2 มาตรการของอเมริกา แต่ว่าเป็นมาตรการที่มีทั้งมูลค่าขนาดที่มากที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของธนาคารกลางสหรัฐใช้มาถึงเกือบ 2 ปีแล้วนะครับ และมันก็เห็นผลชัดเจนครับว่าหนึ่งเกิดอะไรขึ้น เริ่มตั้งแต่การกลับเข้ามามีการจ้างงานของภาคธุรกิจเอกชนของอเมริกา ซึ่งไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆ นับตั้งแต่ในช่วงอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ช่วงปลายๆ แล้วก็ขึ้นมาสู่ตอนนี้ในปัจจุบันก็คือคุณปู่โจไบเดน จ้างงานเพิ่มขึ้น อัตราว่างงานเริ่มกดต่ำลงถูกไหมฮะสองผ่อนคลายมาตรการในการทำให้เศรษฐกิจเดินเครื่องได้ครับเพราะนั้นก็ถือว่า เม็ดเงินในการใช้จ่ายสอยของคนอเมริกันนั้นถือว่าเป็นตัวกระตุ้นเครื่องยนต์เศรษฐกิจของสหรัฐแต่ไหนแต่ใดมาตลอด รวมไปถึงภาคบริการของสหรัฐอเมริกาด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นพอใส่เม็ดเงินซื้อคืนพันธบัตรพิมพ์เงินดอลลาร์เพื่อเอาไปซื้อพันธบัตรแล้วก็ใส่เงินกลับเข้าไปนะฮะ ตึงดอกเบี้ยให้ต่ำสุดและลากยาวมาจนถึงขณะนี้มันได้ผลหมดเลย นอกเหนือจากที่ผมบอกไปแล้วยังสะท้อนกลับมาที่อะไรครับ บริษัทชั้นนำขนาดใหญ่โตที่สุดของโลก ไม่ว่าจะอยู่ใน 500 อันดับแรกของโลก หรือว่าอยู่ใน 30 หุ้นกลุ่มบลูชิพของระดับโลก กลับมามีสีสันในเรื่องของผลประกอบการดีทั้งสิ้น โดยเฉพาะยิ่งเป็นกลุ่มธุรกิจอุตสาหกรรมที่อยู่ในกลุ่มของเทคโนโลยี ซึ่งได้เปรียบจากการที่ต่อให้เศรษฐกิจนั้น จะไม่สามารถเดินเครื่องในลักษณะที่เราเจอหน้ากันได้ แต่ทุกคนก็ลงไปอยู่ในโลกของไซเบอร์ หรือการใช้การติดต่อของระบบอินเทอร์เน็ต และพอมาถึงช่วงผ่านไปเพียงปีเดียวเราก็จะเห็นว่าพอเริ่มคลายตัวผ่อนล็อกเศรษฐกิจแบบดั้งเดิมที่อาศัยเช่นพลังงานซึ่งก็คือน้ำมันดิบแก๊สธรรมชาติวัตถุดิบที่ใช้ในการผลิตเพราะว่าคนต้องการของมากขึ้นเพราะในช่วงที่ปิดนั้นไม่มีของซื้อของขายของกินกันเลยมันไม่ว่าจะเป็นทั้งอะไรครับทองแดงเหล็กนะสังกะสี แร่เหล็กสารพัดราคาถีบตัวเพิ่มขึ้นสูงขึ้นหมดแม้แต่คอตตอนหรือผ้าฝ้ายก็มีราคาแพงสุดในรอบ10 ปีเกิดขึ้นในปีนี้ด้วย ทั้งนั้นก็เลยยิ่งทำให้ผลประกอบการออกมาดีวันดีคืนขึ้นมาเรื่อยๆครับ จึงถึงเวลาแล้วที่มันควรจะหยุดมาตรการตรงนี้แบบค่อยเป็นค่อยไปหรือทยอยเพราะตอนนี้กลับไปฟ้องที่ตัวไหนทราบไหมภาวะเงินเฟ้อของอเมริกาซึ่งตอนนี้ขึ้นสูงสุดในรอบหลายปีที่ผ่านมาครับพูดง่ายๆฮะราคาสินค้าแพงได้ใจจริงๆนะฮะจนกระทั่งคนอเมริกันเองก็อาจจะมีปัญหาอยู่ในระดับหนึ่งก็ได้ครับธนาคารกลางสหรัฐเมื่อคืนก็เลยประชุมเป็นการประชุม2วันติดต่อกันนะฮะและในที่สุดก็มีมติออกมาเป็นที่เรียบร้อยว่าจะเริ่มถอนมาตรการซื้อคืนพันธบัตรในตลาดเงินของอเมริกาหรือการพิมพ์เงินดอลลาร์เนี่ยตั้งแต่พฤศจิกายนนี้เอาละไม่ต้องสนใจว่าวันที่เท่าไหร่แต่ว่าชัดแล้วเพราะเมื่อคืนประกาศเป็นทางการเพราะฉะนั้นเริ่มพฤศจิกายนก็จะค่อยทยอยไปเรื่อยๆลดไปเดือนละ 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จนกระทั่งจบซึ่งแหมนักวิเคราะห์เขาก็ดีลูกคิดกันเลยว่ามันจะไปจบตอนไหนกลางเดือนปีหน้าครับ หลังจากนี้ไปก็จะใช้เวลาร่วมๆไม่ต่ำกว่า 7-8 เดือนที่จะจบมาตรการนี้แบบค่อยเป็นค่อยไป และท่านผู้ชมจะเห็นไหมครับว่าก่อนหน้านี้เงินที่เข้ามาในระบบแน่นเยอะท่วม มีการดึงเงินไปใช้ในแต่ละส่วนเพื่อทำให้เศรษฐกิจมันเกิดขึ้นแต่มันก็เยอะจริงๆพอมันได้ผลแล้วต่อไปนี้ก็ต้องหยุดแล้วครับหยุดต้นทางไม่ให้เอาเงินใส่เข้าก็จะถอยตัวนี้ออกนั้นถอยตัวนี้ออกนั่นหมายความว่าเมื่อคืนเนี่ยนักลงทุนก็เลยมองครับว่า1พูดชัดเจนแล้วว่าจะทำและจะทำถึงเมื่อไหร่ 2มันก็เป็นการการันตีแล้วใช่ไหมว่าเศรษฐกิจอเมริกาฟื้นชัดเจนจริงถึงได้เริ่มหยุดมาตรการพวกนี้ออกมา เห็นไหมครับงั้นถ้าถามผมว่าในขณะนี้มาตรการอะไรมีผลมากที่สุดที่จะกระทบเกี่ยวกับการลงทุนมากที่สุด ขอเพียงเรื่องดอกเบี้ยเท่านั้นเองครับดอกเบี้ยอย่าขึ้นเร็วเป็นอันใช้ได้นะดอกเบี้ยจะขึ้นเมื่อไหร่คนเล่นหุ้นจะกลัวเมื่อนั้น ส่วนเรื่องการ QE เนี่ยไม่ค่อยมีนัยสำคัญกับเรื่องของการลงทุนของหุ้นเท่าไหร่มากนักแต่ก็จะไปมีผลกับเรื่องของแค่ราคาทองคำเท่านั้นเองนะครับซึ่งจะหวือหวาในบางช่วง ดังนั้นจากนี้เป็นต้นไปนะครับ สิ่งที่น่ารอคอยก็คือว่าธนาคารกลางสหรัฐจะพูดชัดเจนเมื่อไหร่ว่าคุณจะขึ้นดอกเบี้ยนั่นแหละครับจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่นักลงทุนรอคอย และจากนี้เป็นต้นไปนี่นะครับการสื่อสารพูดคุยอะไรก็แล้วแต่ ถ้าชัดเจนก็จะไม่เกิดผลกระทบกับตลาดหุ้นสหรัฐที่เกิดการปรับฐานครั้งรุนแรง แต่ถ้าพูดแล้วไม่ชัดเจนไม่สื่อสารไม่ชัดเอาไปตีความสับสนก็จะมีการปรับฐานของตลาดหุ้นครั้งใหญ่เกิดขึ้น อีกครั้งหนึ่งแน่นอนก่อนจะถึงวันที่ขึ้นดอกเบี้ยต่ำสุดเป็นประวัติการณ์ขึ้นไปเพราะฉะนั้นอาการจากนี้เป็นต้นไปท่านผู้ชมจะเห็นว่าทองคำก็จะถูกเททิ้ง ตลาดหุ้น ดัชนีจะเดินหน้าต่อเพราะไม่ได้สนใจเกี่ยวกับเรื่องการถอนพันธบัตรรัฐบาล QE ในขณะเดียวกันหุ้นกู้ของบริษัทพันธบัตรของรัฐบาล เจ้าหนี้ไม่ว่าจะออกมาในรูปแบบสกุลในท้องถิ่นเงินสกุลดอลลาร์หรือจะออกไปขายในสกุลต่างประเทศก็แล้วแต่เมื่อไหร่ที่ดอกเบี้ยขึ้นท่านผู้ชมคงอ่านออกนะครับว่าราคาขายของพันธบัตรจะเป็นอย่างไร ตามติดมาด้วยคริปโตเคอเรนซีหรือเงินในดิจิทัลก็จะล้อไปกับภาวะของตลาดทุนที่จะเกิดขึ้น ทองคำก็จะเกิดความผันผวนจากนี้เป็นต้นไปเพราะว่ามันไม่มีเงินท่วมเหมือนเมื่อสมัยเมื่อก่อนอีกแล้วแต่ในขณะเดียวกันไม่ต้องตกใจเพราะ อะไรครับทองคำจะกลับกลายไปเป็นเครื่องมือในการป้องกันความเสี่ยงของเงินเฟ้อในอนาคตอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะฮะดังนั้นจากนี้น่าสนใจครับจับตามองนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องของการตัดสินใจเมื่อคืนที่พูดชัดเจนแต่ว่าดอกเบี้ยนั้นเขาจะยังไม่ขึ้นจะยังไม่แตะอยู่นะครับ